สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านก็มาพบกับช่องสูตรคำนวณเลขเด็ดนะครับ ก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับพอดีไม่ได้ลงสูตรบนให้นะครับ พอดีงานยุ่งนะครับ งานก็ ยุ่ง เสร็จ เป็นวิธีเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็จะลงสูตรให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ในงวด 1 เมษายนนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ งาน ไม่ยุ่งแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะพา เพื่อนสมาชิก และพี่น้องทุกท่านนะครับ มาขอหวยกับ ตาไข่นะครับไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับตาไข่วัดเจดีย์นะครับ วันนี้เรามาลุ้นกันนะครับเอาหวยดีกว่า ว่าจะได้ตัวไหนนะครับ พอดีไม่มีเวลาลงสูตรให้นะครับ ลงให้แต่เลขล่างนะครับเลขบนไม่มีนะครับ ก็ต้องมาขอพรกับ หลวงตาไข่นะครับ ก็มาลุ้นกันเลยนะครับว่าได้เลขตัวไหนนะครับ ขออธิษฐานนะครับ เห็นกันหรือยังครับ มาแล้ว2ตัวนะครับ ดูดีๆนะครับมาแล้ว2ตัว ขออีก1ตัวนะครับ ครับพี่น้องทุกท่าน ตัวที่3กำลัง ค่อยๆโผล่มานะครับ เห็นเลข7กับเลข4แล้วนะครับอีกตัวหนึ่งจะตัวไหนนะครับ ขอให้ถูก3ตัวตรงๆนะครับ เพราะว่าไม่ได้ลงสูตรหวย ลงแต่สูตรล่างนะครับ ก็มาขอพรขอโชคกับหลวงตาไข่นะครับ มาแล้วครับอีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็น8หรือเป็น9ครับ ถ้าออกตามนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆนะครับ748นะครับ748นะครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆนะครับ748นะครับ748ครับ748นะครับ สาธุสาธุขอให้ออกตามนี้นะครับ748ดูใกล้ๆนะครับ748นะครับ